ครับก็เป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่มีการกระทำเช่นนั้น นะครับซึ่งในขณะนี้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ ขอออกหมายจับผู้ร่วมกระทำผิดนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ร่วมกระทำผิดจำนวน3คน นะครับก็ในข้อหาหลักๆก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์ทรัพย์สินของทางราชการนะครับร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้วก็บุกรุกสถานที่ราชการแล้วก็ตามมาตรา 112 นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าในคดีนี้เมื่อศาลออกหมายจับแล้วจะมีการรีบดำเนินการจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาให้ได้โดยเร็วครับ
จนถึงขณะนี้ได้มีการศาลได้อนุมัติหมายจับออกมาหรือยัง
อยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ
ข้อมูลที่เราไปขอศาลนะครับ เป็นแค่ภาพใบหน้าหรือว่ามีข้อมูลเป็นชื่อที่อยู่เลยครับ
ก็ในเบื้องต้นในขณะนี้นะครับเราได้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลบางคนแล้วนะครับได้ดำเนินการขอออกหมายนะครับตามที่มีรายชื่อครับ
เจ้าของรถคันสีขาวนั่นเกี่ยวข้องไหมครับท่าน
ก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ายังไงคดีนี้นะครับยอมไม่ได้นะครับจะต้องมีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
ได้เรียกเจ้าของรถมาสอบสวนหรือยังครับตรงนี้
ใครที่ เดี๋ยวคงจะต้องดำเนินการเร็วๆนี้ครับ
สำหรับของข้อหาดังกล่าวนี้มีอัตราโทษที่หนักหน่วงไหมครับ
ก็เป็นอัตราโทษที่แค่การวางเพลิงเผาทรัพย์สินของราชการเนี่ยนะครับก็ อัตราโทษหนักอยู่นะครับแล้วก็มีความผิดบุกรุกสถานที่ราชการในเวลากลางคืน นะครับนอกจากนี้ยังมีความผิดตามพรบ 112 นะครับ
3 คนนี่เป็นแกนนำผู้ชุมนุมด้วยไหมครับท่านที่ไปขอหมายจับครับ
ก็พวกเราทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับก็คงจะรออีกสักครู่นะครับคือคิดว่าบ่ายนี้นะครับคงจะมีข่าวเพิ่มเติมครับผม
หนึ่งในนั้นนี่เป็นนักร้องที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองใช่ไหมฮะ
ก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวการเมืองมาตลอดครับ
แล้วก็มีประวัติทางคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ก็เช่นนั้นครับครับ
หลักฐานที่เราเอาไปเสนอต่อศาลเนี่ยครับตรงนี้มันชัดเจนขนาดไหนถึงกับพอที่จะเชื่อได้ว่าทั้ง3คนกระทำผิดจริง
เรามีพยานหลักฐานชัดเจนแน่นอนครับ
หมายถึงว่าเป็นภาพตอนกำลังก่อเหตุเลยใช่ไหมครับ
ก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนก็เดี๋ยวคงต้องรอสักครู่นะฮะครับ
ในระหว่างนี้ผู้ที่ก่อเหตุถ้าทราบรู้ตัวเนี่ย ควรจะรีบเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเลยหรือเปล่าครับ
ก็คือถ้าใครรู้ตัวว่ากระทำผิดก็มามอบตัวเรื่องสอบสวนนะครับเพราะยังไงเนี่ยคือถ้าไม่มามอบตัวเราก็ตามจับตัวแน่นอนอยู่แล้ว ครับ
ตอนนี้มันมีข่าวว่าหนึ่งในตัวผู้ที่เรากำลังจะออกหมายจับเนี่ยครับพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าการที่พักรักษาตัวโรงพยาบาลแบบนี้ตำรวจจะเข้าไปควบคุมตัวเลยไหมครับถ้ามีหมายมาแล้ว
ก็ต้องไปควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทราบครับ
เส้นทางการเข้ามาจุดเกิดเหตุแล้วหลบหนีเนี่ยครับไปทางย่านไหนบ้างครับเริ่มต้นที่ไหนจบที่ไหนบ้าง
ก็มีข้อมูลตั้งนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวนก็ขอสงวนไว้สักนิดนึงแล้วกันเพราะมันจะพัวพันถึงผู้ร่วมกระทำผิดรายอื่นด้วยนะครับ
นอกเหนือจาก3คนนี้แล้วพบว่ามีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องอีกไหมครับหรือว่ามีในสำนวนที่ไปถึงอีกไหม
ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนคาดว่านะครับจะต้องมีผู้ร่วมกระทำผิดอีกครับ